วันนี้เช้านี้มาปรับไม้นะคะ ไม้ที่มันเลี้ยงใน อาคาร ที่มีแสงแดดเข้าไม่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ เราก็ต้องมาปรับหมุนเขาเพื่อให้ได้รับแสงแดด รูปทรงไม้เขาจะได้ทรงคอมแพค ไม่เอ็นเอียงไปหาแสง ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เราต้องมาหมุนเขานะ ปกติแล้วไม้เขาจะหันหน้าไปรับแสงทิศตะวันออกนะคะ ตอนเช้าๆ ทีนี้ไม้เขาจะเอนไปข้างเดียว เราเลยต้องมาหมุนให้เขานะคะหมุนเพื่อที่ลักษณะของต้นไม้จะตรงนะ อันนี้มันไม่ค่อยตรงเห็นไหม มันจะเอนไปหาแดดด้านตะวันออก แล้วก็เลยต้องหมุนเพื่อที่ให้เขาได้ ปรับตัวให้ทรงตรงนะ จะได้ทรงแบบกลมๆแผ่ออกทุกด้านได้เท่าๆกันนะคะ รัศมีของต้นไม้เขาจะได้รูปทรงที่สวยงามนะคะ เขาจะเอนหาแสงด้านหนึ่ง เรานานๆทีนะไม่ได้ทำบ่อยๆนะคะ เราไม่ได้ทำทุกวันอาจจะเดือนละครั้งประมาณนี้นะ ให้เขาได้ดีดตัวกลับ ให้เขาได้ดีดใบกลับมาหาแสงพระอาทิตย์นะคะ ยาม เช้าๆเนี่ยเขาจะเอนหาแสงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนั้น นะคะ ไม้ที่เลี้ยงในร่มนะคะ โอเคค่ะ